เอิร์ด auto เมียลมนะจ๊ะตอนนี้เมียลมกำลังฮิตนะจ๊ะ ทำได้แค่ บี สอง นะฮะ บี สาม เข้าไปนี่แบบหน้าหงายฮะ ทีมก็เป็นทีมแบบคือมีทีมเดียวอะอารีนาเอ้ยดันเอ้ยกูทีมนี้ทีมเดียวนะฮะ เข้าไป auto กันดูว่า thegreadt จะ auto บี สอง เมียลมได้หรือเปล่านะฮะ ทำไมมันไม่ชัด เสียงนี่อลังการมันเลย ภาพไม่ชัดเลย ตรงนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆยาวไปยาวไป เมียลมนี่ก็เป็นตัวที่ อยากได้มานานแสนนาน พร้อมกับพระไฟนั่นแหละ ตอนได้พระไฟมาก็เสือกแดกไปนะฮะ เนื่องจากมีพระไฟพระไฟกับพระน้ำอยู่ใช่ แล้วถามเพื่อนนะฮะ บอกให้เพื่อน พระน้ำดีไหมวะ เพื่อนบอกโหดีสุดยอด เอาพระไฟให้แดกทันทีนะฮะ เสร็จแล้วเพื่อนก็มาบอกทีหลังว่า เออแต่พระไฟดีกว่านะเว้ย บัดซบที่สุดอะ แต่นี้ได้เมียลมมาก็พอที่จะ เล่นแทนกันได้นิดหน่อยนะฮะ เอาแล้วนะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าทีมใครยังไม่แน่นให้จัดเมียแสงก่อนนะฮะ เมียแสงตัวเลวเลยฮะ แต่ของผมนี่ออโต้นี่ มันชอบไปจัดเมียลมก่อนอะไม่รู้ทำไมนะ จริงๆต้องเอาเอาแสงลงก่อนนะฮะ ไม่งั้นเล่นลำบาก มีเวลาเหลืออีกสองวัน หวังว่าจะได้สักเจ็ดแปดตัวแล้ววะ แม่งเพชรก็ใช้หมดไอ้สัตว์ เหนื่อยจริงๆ เติมก็ไม่เติมแล้วด้วยไง เป็นสายฟรีแล้วนะฮะ เสียดายจังเลยน่าจะเก็บเพชรไว้ ใครใครจะไปรู้ว่าแม่งจะให้ตัวโหดมานะฮะ ความโง่ของ เอ ไอ นะครับ เออฉลาดหน่อยเออ แหมเจาะเกาะให้แล้วเลือดก็ลดเยอะแล้วไปตีอีกตัวหนึ่งซะงั้นน่ะ สบายสบายชิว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  พลิ้วมากพลิ้วมากตอนนี้พลิ้วมาก เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งนะฮะ เสือกมาตายตอนออกสื่ออีอีไพ่อีหา โอเคถือว่าชิลถือว่าชิล ยาวไปยาวไปจบ เอ้าไม่จบนะฮะตีเบานะฮะพิกซี่ โอเคมาลุ้นกันนะฮะว่าได้กี่ชิ้นน่าจะแปด แปดพ่องได้หนึ่งตลอดไอ้สัตว์